วันนี้อาตมาภาพพระมหาพุทธิตาสิโป ได้มาอยู่ที่หัวไร่ปลายนา ได้มาเยี่ยมโยมพ่อโยมแม่ของอาตมาภาพ และวันนี้ก็จะให้โยมแม่ของอาตมาภาพนั้นได้เล่าประสบการณ์ ที่โยมแม่ ได้ประสบพบเห็น ต้องเน้นบอกท่านทั้งหลายเช่นนี้ว่าสิ่งที่โยมแม่ของอาตมาภาพได้เล่าตรงนี้ไม่ใช่เล่าเพราะต้องการให้ท่านทั้งหลายชวนเชื่อ และก็ ไม่ต้องการเล่าเพราะต้องการให้ท่านทั้งหลายนั้นเกิดความงมงายแต่จะให้ท่านได้ใช้วิจารณญาณพิจารณาดูก็แล้วกัน ประการต่อมาช่อง YouTube ของอาตมาภาพนี้ก็จะเป็นช่องประกาศธรรมะ โดยเฉพาะได้น้อมนำหลักของพระไตรปิฎกมาประกาศศาสนธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า แต่ก็จะสลับสับเปลี่ยน นะบางทีโยมแม่ก็ดีโยมพ่อก็ดี ท่านใดก็ตามที่มีเรื่องแปลกๆก็จะได้นำมาแชร์สู่กันฟัง อาตมาภาพ ไม่ได้มาสร้างคอนเทนต์ อาตมาบรรพชามาตั้งแต่เป็นสามเณรบวชเรียนเขียนอ่านอายุครบบวชก็บรรจุพระต่อมาจนถึงปัจจุบันนี้ สมัคร เฟซบุ๊ก ก็สมัครยังไม่เป็น ไลน์ก็ไม่เป็นมีแต่น้องเณร เขาดำเนินการให้ นะเพราะว่า อาตมาภาพนี้ไม่มีความถนัดในเรื่องนี้ นะก็จะมีแต่น้องสามเณรเขาจะจัดการให้ ในการตัดต่อวิดีโอการทำ YouTube ต่างๆเหล่านี้ นะอย่างนั้นก็ ด้วยใจจริงของอาตมาภาพ ก็คือว่าทุกครั้งที่ได้นั่งใกล้โยมแม่แล้วก็มีความสุขเพราะอาตมาภาพนั้น ตั้งแต่บวชเรียนเขียนอ่าน ก็ไปเรียนอยู่ จังหวัดอื่น นะนานทีปีหนก็จะกลับมาบ้านที่ ในเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ วันนี้โยมแม่ของอาตมาภาพ ซึ่งถือว่าถ้าโยมแม่ของอาตมาภาพได้เล่าอาตมาภาพนี่เชื่อเพราะว่าโยมแม่ของอาตมาภาพนี้ ท่านประพฤติปฏิบัติธรรมมาโดยตลอดนะเดี๋ยวจะให้โยมแม่ของอาตมาภาพได้เล่า เรื่องของคุณโยม น้าชายของอาตมาภาพ ซึ่งตัวอยู่ในโรงพยาบาลรักษาตัวอยู่แต่ทำไม แม่มาเห็นอีกร่างหนึ่งอยู่ในบ้านนี่ก็แปลกดีเหมือนกันนะอย่างนั้นก็ขอเชิญแม่ได้ ถือไม้ เดี๋ยวบอกนิดนึงบอกนิดนึง คือว่า บอกท่านทั้งหลายนิดหนึ่งว่าโยมแม่ของอาตมาภาพนี่หูตึง อาตมาภาพต้องใช้เสียงดังหน่อย บางทีก็เจ็บคอ เวลามาบ้านอยากจะฉันผัดหมี่บอกแม่บอกว่า อยากฉันผัดหมี่แม่ก็ไปซื้อบุหรี่มาให้ บางทีก็บอกแม่บอกว่าแม่ให้ช่วยไปซื้อกรงนก นะกรงมาขังนกเอี้ยงด้วยเพราะว่านกเอี้ยงตกลงจากหลังคาโบสถ์เกรงว่า แมวหมาในวัดก็จะกัดเอา นะอย่างนั้นจะเลี้ยงให้เขาโตเสร็จแล้วก็ค่อยปล่อยเขาให้เขามีชีวิตที่อยู่รอดปลอดภัย นะบอกว่าให้ไปซื้อกรง มาขังนกเอี้ยงนะแกก็ไปซื้อโอเลี้ยงมาแต่วันนี้ก็คงจะ ต้องใช้เสียงดังหน่อยนะไม่ได้ ตะคอกอะไรโยมแม่หรอกนะอย่างนั้นให้ท่านทั้งหลายได้ฟังโยมแม่ได้เล่า แม่ อ้าวนี่ไม้ ใกล้ใกล้ใกล้ๆปาก
พูดเลย
อ่าเล่าเรื่อง เรื่องลุงหมอนลุงหมอนเป็นยังไงลุงหมอน
ก็แก มีโรคแกเป็นนานแล้ว
อืม ลุงหมอนป่วยเนาะ
ก็เดือนสองเดือนกว่า
ลุงหมอนป่วย
แกเป็นเป็นป่วยตอนนั้นช่วงโควิดเยอะแต่แกไม่ได้ติดโควิด
อ่า
โรคแกตั้งแต่นานแล้วไม่ได้ติดโควิด แกก็เข้าโรงพยาบาล
เข้าโรงพยาบาล
เข้าโรงพยาบาลฮะ
เข้าโรงพยาบาลบุรีรัมย์นี่
ไปบุรีรัมย์
อืม
ไปคืนหนึ่งสองคืนแกก็เป็นแรงก็ไม่รู้ว่าแกเป็นแรงฉันเข้าไปในบ้าน เข้าไปในบ้านไปทำความสะอาดให้แก
อืม
พอดีไปมองเห็นแกเอา ก็สงสัย ว่า ทำไมแกมานั่งเหลาไอ้ไม้ไผ่ อยู่หน้าประตูแกมองไปเห็นฉันก็ขนลุก ฉันก็เลยเดินออกจากบ้านมา พอดีตอนเย็น
เอ่อทั้งทั้งที่แกยังไม่ตาย
ยังยังไม่ตายวิญญาณแกออกมาก็ไม่รู้แกเป็นหนักอะไรก็ไม่รู้
ร่างกายอยู่ในโรงพยาบาล
อยู่ในโรงพยาบาลแต่แกให้ร่างเห็นในบ้าน
แต่ว่า แต่แม่ไปเห็น
เอ่อนั่งนั่งอยู่หน้าประตูแกนั่งเราไม้ไผ่อยู่
แกเหลา ไม้ไผ่
นั่นแหละ พอ ตอนเย็น พอตอนเย็นก็เห็นอีก
อืม
ฉันก็เอามอเตอร์ไซค์ตอนแกเข้าโรงพยาบาลเอามอเตอร์ไซค์แกนะมาเก็บไว้กลัวคนเขายิบเขาเอาไป
อืม
ก็มามองเห็นแกอีกนุ่งกางเกงขาสั้นเสื้อแกก็ไม่ได้ ใส่ได้อะไรแกยืนเกาหันไปทางมอเตอร์ไซค์แกในบ้านฉัน
แกยืนเกาหลังนี่
ฉันก็เลยบอก
แกยืนเกาหลังนี่
เออ ก็เลยบอกแกว่าไม่ต้องห่วงหรอกฉันไม่ได้เอาไปดอกฉันเก็บไว้
อืม อืม
ฉันไม่รู้ครับรู้จับดอกว่างี้ ก็ไม่รู้ว่าแกเป็นแรงพอตอนเช้าตีห้าหลานก็มาปลุกฉัน เรียกฉันให้ทำกับข้าวใส่บาตร มันยังมาไม่ถึงบ้านฉันดอกมันก็มองเห็นอีก
ตอนนี้ตายตอนนี้ตายยัง
ตีห้า ยัง นี่ยังไม่ตายนะ
โอ้ยัง ยังไม่ตายนี่
พอมองเห็นปุ๊บ มันก็วิ่งกลับบ้านมันคืนพอใส่บาตรเสร็จฉันก็เดินไปหามันมันก็เลยเล่าบอก แค่นี้แหละทีนี้ พอ หรือเขาก็เอามาบ้านใช่ไหม
มาบ้าน
เป็นแรงเขาเอามาบ้านหมอไม่รับ
เป็น หมอไม่รับแล้วให้มา
เอามาบ้าน
ให้มาบ้านแล้วทำใจให้มาทำใจเนาะ
อ่าหมอบ้าน มารักษากันในบ้านแกก็มากินยาใส่ไอ้
ให้
พวกออกซิเจนอะไรอยู่ในบ้าน
อืม
แกเป็น เป็นวันมานอนวันสองสามสี่วันนี่แหละกะอาทิตย์หนึ่งนี่แหละ ตอนที่แกจะขาดใจนั่นพวกฉันก็ไปสองคนพี่สะใภ้ไป ทีนี้ลูกชายก็ ใส่ชุดราชการชุดเป็นครูมาให้พ่อดู พ่อก็มองแต่พูดไม่ได้แกเป็นแรงแล้วพ่อก็พูดไม่ได้ ไอ้เมียก็เฝ้าง่วงนอนก็นอนรับ พอใส่ปุ๊บ ก็ให้แกนอนฉันก็กลับบ้านอยู่แต่พวกลูก พอดีเป็นแรง จักแกไปตอนไหนอะไรตอนไหนเมียก็ไม่รู้ลูกก็ไม่รู้ พอ มันตื่นมาก็เห็น ผัวน่ะ ไปแล้วจะไปตอนไหนก็เลยมาบอกตาเนี่ย ให้ไปพิบตาให้ผัวมันด้วย มันก็ร้องไห้ฉันก็ไม่รู้ว่าแกเสียพอไปก็ถามตาตาแกว่า เสียแล้วจะเสียตอนไหนก็ไม่รู้ แกไปเสียตอนไหนเพราะว่าแกพูดไม่ได้แกเป็นแรง แกให้เห็นตั้งแต่แกยังไม่เสียแกเป็นแรงเนี่ย
อืม
พอแก ไปแล้ว ให้แต่ฉันน่ะฝันถึงแก ฝันเห็นเรื่อย ทีนี้ตอนแกไปใหม่ๆนี่จะเข้าบ้านเขาช่องแกไม่ได้
อืม
พอเหยียบปุ๊บขนลุกสู้เหยียบปุ๊บขนลุกสู้เป็นเดือน เหมือนแกอยู่หน้าต่างเวลาเองทำความสะอาดเหมือนแกนั่งดูฉันฉันขนลุกเดือนหนึ่งก็บอกแก ว่าไม่ต้องห่วงลูกห่วงหลานดอกเขาเป็นราชการทุกคนแล้ว บ้านช่องฉันก็เคยกวดเคยทำความสะอาดอย่างนี้แหละไม่ได้เอายิบอะไรไปดอก ก็ค่อยๆมาหากระทั่งทุกวันนี้ก็ไม่เป็นไร แค่นี้แหละจ้ะ
อ่าทีนี้ก็ เล่าเรื่องของไอ้เพลินเป็นยังไงเพลินเพลิน
ที่นี่ของ
ก็เพลิน
หลานชายนี่
หลานชายนี่ตายเพราะรถไฟชน
อ่า
อ้าวว่ามาทีนี้เป็นยังไง
ส่วนเรื่องหลานชายที่ตายไปนี่ก็เห็นเห็นเห็นตามตาเลย ฉันก็จัดบุญกฐิน ให้พระเขาจัดแล้วก็ช่วยจัดทางนี้จัดทางบ้าน มันเป็นวันเพ็ญวันหาพระด้วย
อืม
มันเดือนสว่างฉันก็กวด ระหว่างหกทุ่ม มาไอ้หลานชายมันก็มาฉันก็ได้พูดว่าเอ้ยขาวมึงมาจากหาหนูนี่ฉันก็ถามมันอย่างนี้มันก็หอนพอหอนปุ๊บ ก็มองไปก็เห็นเจ้าของมันน่ะ เดินมาแต่ขาน่ะไม่ถึงดินดอกคือเขาจะเดินบนลมเขาก็ใส่กางเกงลูกฟูกสีดำ ตัวขาวๆ เขาเขาเขารอเขาไม่คิดเลย ฉันก็เลยบอกว่าเออฉันไม่กลัวมันให้เห็นได้ไม่กลัว ฉันก็บอกว่านู่นหมอข่าวหมอน้ำที่ยายจัดบุญกฐินน่ะให้พระน่ะ ก็ไปกินไป เบียร์เหล้ามีหมดทุกอย่างฉันก็บอกเขาแค่นี้แหละฉันไม่กลัว แต่เขากินไม่กินฉันก็ไม่รู้ฉันก็บอกเขา ก็ให้เห็นตามตาก่อนที่เขาจะ ก่อนที่เขาจะไปทำงานเขาตายไม่ตายฉันก็ไม่รู้เขามันมันไม่ได้เป็นอะไรเขาก็มาสั่งลาฉันจริงๆ ตอนเขาเป็นจริงๆวันนี้เขาไปทำงานเขาก็ไปสั่งฉันว่า น่าไหว ดูแม่ผมด้วยนะ ผมไม่ได้อยู่แล้วเขาสั่งอย่างนี้อ้าวจะไปไหน เขาจะมารับผมคืนนี่แหละ
อืม
เขาเอารถกระบะมารับผมเออมึงพูดอะไรอย่างนั้นก็มึงไปทำงานฉันก็ไม่รู้นะนี่มันพูดจริงๆมันยังไม่สิ้น พอมันไปทำงานได้สองวันสามวันมันกลับมา กลับมาปุ๊บ กระเป๋าอะไรไม่ได้เข่าเข่าบ้านเข่าช่องหรอกแม่เห็นลูกมาแม่ก็ดีใจ ไอ้ลูกก็ยังไม่ได้เข้าบ้าน พอทุ่มหนึ่งหรือทุ่มสองทุ่มเนี่ยมันก็ออกไปตามผู พวกเพื่อน ไปก็พอตอนเช้าก็ไม่รู้
ไปเที่ยวอะ ไปเที่ยว
ก็ไปเที่ยวแหละพวกเพื่อนก็นำไปเที่ยวก็ถูกเขาตีตายอะไรฉันก็ไม่รู้เขาก็เอา เอามันไปใส่รางรถไฟไปใส่รางรถไฟ
อืม
พอตอนเช้าสองโมงสามโมงนี่แหละ ก็ได้ยินข่าวได้ยินข่าวพวกพี่น้องก็ไปเอามันมา ตอนมันจะตายเนี่ยฉันก็สังหรณ์ใจนะมันจริงๆมันไปพูดบอกจริงๆว่าผมฝากแม่ด้วยนะ เพราะผมห่วงแม่ ไม่ต้องมึงไม่ต้องห่วงหรอก นากับแม่นะไม่เป็นไรหรอกดูกันช่วยดูกัน มันก็ไม่ได้เป็นอะไรพอสองสามวันมันก็ไปจริงๆพอมันจะไปปุ๊บฉันก็มันก็ให้ฉันฝัน มองไปก็เห็นรถกระบะมารับมันจริงๆหน้าบ้านฉันมันนุ่งกางเกงขาสั้น ก็ใส่เสื้อยืดกระเป๋าอันหนึ่ง มันก็ไปจริงๆมันก็บายบายฉันพอตอนเช้านี่แหละ
อืม
ปรากฏว่าความจริงเป็นความจริงไปจริงๆนี่ตอนเขาจะไปเขาไม่มีบาปเขาไม่มีอะไรเขาเป็นหนุ่มโสดไม่เคยมีเมียไม่เคยมีอะไรหรอก
อืม
เขามีแค่นี้แหละ ไม่ได้เป็นอะไร
ไอตอนที่แม่เห็น ที่แม่เห็นนี่ตอนนั้นตายหรือยังเพลินไอ้เพลินน่ะ
อะตอนที่ไอตอนที่เห็นไอ้กางเกงลูกพวกก็ตายแล้วที่จัดบุญกฐินน่ะเขามาให้เห็น
เขา เห็น ตายแล้วที่ว่าเดิน ที่ว่าเดินบนอากาศนั่นนะ
เออเขาเขาไม่ได้ถึงพื้น
นั่นตายแล้ว นั่นตายแล้วเนาะ
เห็นเขาเดินเดินสูงเลยแหละเดินเหมือนเขาเดินอยู่กับลมเดินอยู่กับลม
อืมอืมอืม อืม
เขาเป็นวิญญาณเนาะแต่แม่แม่ไม่
แม่ก็วิ่งไปจับไปจับเสาหน้าบ้านนี้
ฮะ
วิ่งวิ่งไปจับเสาหน้าบ้านใช่ไหม
แม่น่ะวิ่งจับสาวเห็นเห็นมันก็ตื่นมันก็เดินผ่านโอ่งใหญ่พี่สาวมัน มันก้าวขาให้เองเห็นก้าวเห็นทั้งรูปร่างหมดเลย ก้าวแต่ก็ ไม่กลัวแต่ยืนกอดสาวว่ามันจะให้เห็นอีกมันก็เห็นอีกพอเห็นอีกแม่ก็เลยพูดบอกว่า หม้อข้าวน่ะอยู่เต็มหม้อข้าวพวกเราพวกเบียร์ก็มีนะกินนะ
อืม
ยายจัดบุญกฐินหายพระ พรุ่งนี้ยายก็เอาไปส่งเขาไปทอด มันก็พูดบอกนี้มันก็หาย
อืมอืมอืม
เนี่ย สงสัยมันก็แบบว่าเองทำบุญอะไรมันมันเคยเปิดเครื่องไง
อ่าเคยเปิดเครื่องเขาเป็น
เพราะว่า มันเปิดเครื่องมันเปิดเครื่องเครื่องเครื่องของมัน
เขาเป็นคนชอบเปิดเครื่องไฟเครื่องไฟ
เครื่องของมันมันมีเครื่อง
เครื่อง
เวลามีอะไรก็เอาเครื่องมันนะเปิดอย่างนี้นะเครื่องไฟมันอะไร
เครื่องไฟเครื่องไฟ อืม
ทีนี้มันก็มาดู มันมาแบบว่าคนมันชอบสนุกคนมันมันได้เกเรคนมันชอบสนุกเมียก็ไม่เคยมีผู้หญิงก็ไม่เคยมี
อืม
มันอายุแค่ยี่สิบปีเองยี่สิบบริบูรณ์ มันเสีย มันไม่เคยมี ตัวมันไม่เคยมีไอ้คดีอะไรไม่มีไม่มีเลยดีหลานคนนี้เนี่ยดีทำงานมันอยู่กับแม่มันดี
อืมเอา
แม่ก็รักอย่างนี้นะ
เอา
เออ มันไม่ได้เป็นไรหรอก
อันนี้ก็เป็น
มันกฐินมันก็มาสู่ ถามวาระเนาะ
เอ่อ เอ่อนี่ก็เป็นเรื่องที่โยมแม่ของอาตมาภาพ
อะไรทำบุญยังไง
ได้ประสบพบเจอก็ ใช้วิจารณญาณพิจารณาดูก็แล้วกันอย่างที่อาตมาภาพได้กล่าวบอกว่า ไม่ได้เล่าเพื่อต้องการชวนให้ใครฟังแล้วเชื่อแต่ต้องฟังแล้วก็ใช้วิจารณญาณพิจารณาดูก็แล้วกัน บางคนทำไม ตัวรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลแต่ว่า แม่ของอาตมาภาพไปปัดกวาดแล้วก็ไปเห็นร่าง ของแกได้มานั่งเหลาไม้ไผ่นะแกชอบเหลาไม้ไผ่นะลุง ของอาตมาภาพที่ได้กล่าว ส่วนคนที่สองนี้แม่เล่าให้ฟังคือว่ารถไฟชนตายนะแล้วก็มา ปรากฏให้แม่เห็นในวันพระที่ เราจะเตรียมทำบุญทอดกฐินนะก็ให้ท่านได้ใช้วิจารณญาณพิจารณาดูกันแล้วกันเนาะ ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านผู้ฟังทั้งหลายขอเจริญพร